สวัสดีครับมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมนะครับ มาเทียบแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางด้านประเทศไทยเนี่ย มีกลุ่มเมฆค่อนข้างเยอะเลยนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของลม ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมแต่เนื่องจากมันเพิ่งเปลี่ยนนะครับก็จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย พัดเข้ามาได้อยู่นะครับ เรามาดูพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีการกระจายตัวได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับ 2-3 วันก่อนก็ถือว่าลดลงอยู่บ้างนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้ มันก็ดูเริ่มลดลงแต่ว่ามันก็ลดลงไม่เยอะนะครับการกระจายตัวก็ยังพอมีได้อยู่นะครับช่วงนี้นะครับ สำหรับพยากรณ์คลื่นนะครับก็จะเห็นว่าทางด้านฝั่งอันดามันเนี่ยก็ 1-2 เมตรนะครับก็เป็นด้านรับลมของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แต่สำหรับด้านอ่าวไทยก็ประมาณ 1 เมตรถ้าบริเวณที่มีฝนเนี่ย ก็จะมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์อากาศตามรายภาคนะครับเริ่มที่ภาคเหนือวันนี้ให้ฝน 60% กับมีหนักบางแห่งนะครับโดยส่วนใหญ่อยู่ทางด้านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากน่านสุโขทัยแพร่อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-37 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 23-26 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ให้ฝน 60% กับมีหนักบางแห่งส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านตอนล่างนะครับทางด้านโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีชัยภูมิเลยหนองคายบึงกาฬนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-36 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 24-26 องศาสำหรับภาคกลางวันนี้ให้ฝน 40% นะครับโดยส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณโดยรอบๆพวกนครสวรรค์อุทัยลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 35-37 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 24-26 องศา ภาคตะวันออกนะครับวันนี้ให้ฝน 70% อาจจะมีหนักบางแห่งได้นะครับทางด้านนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-36 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 24-26 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ให้ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งส่วนใหญ่อยู่ทางด้านตอนล่างๆนะครับตั้งแต่นครศรีพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 32-35 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 24-26 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ให้ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางด้านภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 32-35 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 24-26 องศา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ให้ฝน 70% อาจจะมีหนักบางแห่งได้อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 34-35 องศาอุณหภูมิต่ำสุดโดยรวม 26-27 องศา การรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับ